สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสายและมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ท่านใดที่ทำธุรกิจการค้า ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ มียอดขายมากๆ มีกำไรงาม มีกำไรดีๆ มีเงินเข้ามาเยอะนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2566 ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมปี 66 นะคะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ชาวราศีมีนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน การที่เราจะมีดวงชะตาเช่นไรนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตแล้วก็จังหวะของดวงดาวนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เกิดผลที่ดีแล้วก็ผลที่ไม่ดีต่อตัวของท่านในแต่ละราศีได้ สำหรับในช่วงใดที่เกิดผลดีนะคะ ก็ขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากช่วงใดที่จะมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามา ก็ขอให้ท่านได้รับทราบ ขอให้ท่านได้ใช้เป็นแนวทางในการที่จะหาวิธีป้องกันหรือหาวิธีในการที่จะทำให้ปัญหาต่างๆที่อาจจะมีเข้ามาเนี่ยเกิดเบาบางหรือคลี่คลายผ่อนหนักให้เป็นเบา หรืออาจจะทำให้ปัญหาต่างๆได้ถูกอุดรูรั่วไม่ให้เกิดขึ้นได้ ขอแค่ท่านอย่าท้อแท้ ขอให้คิดบวกมีพลังบวก แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ เมื่อมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามา หากท่านมีกำลังใจที่ดี มีความคิดบวก มีพลังบวก ก็จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ให้ท่านสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะว่าในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2566 นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านในด้านการงานการเงินและก็ความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูทางด้านการงานกันก่อนนะคะ การงานของท่านในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2566 นี้ จะถือว่าในช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่การงานของท่านจะมีความโดดเด่นจะมีความมั่นคงนะคะ ปัญหาต่างๆที่หรืออุปสรรคต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงของปี 2565 ซึ่งท่านจะต้องเจอกับความลำบากหรือจะเจอปัญหาอะไรอุปสรรคต่างๆอะไรเข้ามาอย่างมากมายที่จะให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยในการที่จะแก้ไขปัญหา หรือจะต้อง ปวดหัวหรือมีความวิตกกังวลหรือมีความเครียดอย่างมากในช่วงของปี 2565 ที่ผ่านมา พอในปี 2566 โดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2566 นี้ การงานของท่าน จะมีลักษณะของความราบรื่นมากขึ้น การงานจะคล่องตัวดีขึ้นนะคะ ในช่วงนี้การงานของท่านจะ ประสบความสำเร็จ ท่านจะมีชื่อเสียงที่ดีในด้านการงาน จะมีเครดิตดีในด้านการงาน ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ จะมีเข้ามาแบบน้อยลงหรือเบาบางหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะไม่มีปัญหา การงานของท่านจะมีความราบรื่นมากขึ้นกว่าในช่วงปีที่ผ่านมา แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านการงานไปเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในช่วงนี้ท่านที่ คิดอยากจะขยับขยายหางานใหม่หรือเปลี่ยนงานใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จสมหวัง จะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานย้ายงาน ในช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดูจะช่วยเหลือสนับสนุน ให้คำชี้แนะแนวทางในการที่จะทำงานหรือในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันให้ท่านได้มีโอกาสที่จะมีการเจริญเติบโตหรือมีโอกาสจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านจะรู้สึก ปลอดโปร่ง จะรู้สึกมีความโล่งอกโล่งใจหรือสบายใจมากกว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยในช่วงนี้การงานของท่านจะมีความมั่นคง ท่านที่ทำงานประจำหรือ งานราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็จะมีความโดดเด่นทางด้านการงาน การงานของท่านจะ เป็นที่ยอมรับผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นถึงความสามารถของท่าน จะให้โอกาสหรือผลักดันให้ท่านได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น แล้วก็ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญสำคัญหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้าหรือการเติบโตในหน้าที่การงานของท่านมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านใดที่ ยังรองานหรือรอผลการสมัครงานในช่วงนี้การงานจะมีเข้ามาท่านจะมีโอกาสได้งาน แล้วก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างดี เป็นงานที่ถูกใจนะคะ ท่านที่เรียนอยู่หรือศึกษาอยู่ในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จในด้านการเรียนในด้านการศึกษา จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยสนับสนุน support หรือช่วยเหลือให้ท่านได้พบกับความสำเร็จในด้านการเรียนการศึกษา ท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็จะมีการเจริญเติบโตใน ธุรกิจการค้าของท่านจะมียอดขายมากขึ้น จะมีผลประกอบการที่ดี จะมีผลกำไรมาก จะมีลูกค้าเข้ามา มากนะคะ จะมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามา โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจการค้าในรูปแบบที่มีผู้ร่วมหุ้นร่วมลงทุน นะคะ อันนี้จะถือว่าจะมียิ่งจะมีความโดดเด่นจะประสบความสำเร็จ มากยิ่งขึ้น ท่านที่ทำงานทางด้านงานออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรือทางไกล หรืองานอิสระ ก็มีความโดดเด่นในด้านการงาน จะมีเกณฑ์ที่การงานของท่านจะประสบความสำเร็จจะสร้างผลรายได้หรือผลตอบแทนให้กับท่านได้เป็นอย่างดี และในช่วงนี้ก็ จะ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆในเรื่องการงานของท่านจะมีน้อยนะคะ การงานของท่านจะมีความมั่นคง ดีขึ้นกว่าในปี 2565 อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ต่อมาเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงของ3 เดือนแรกของปี 2566 นี้ การเงินของท่านเนี่ยจะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ ท่านจะมีการเงินไหลเข้ามาดีนะคะ จะมีการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะไม่มีจังหวะที่เงินจะขาดมือนะคะ ท่านจะมีแนวทางที่จะสามารถคิดหาอาชีพหรืออาชีพเสริมหรืองานเสริมที่จะสร้างรายได้ สร้างกำไรหรือสร้าง เงินเข้ามาให้กับท่านได้หลายทาง ท่านจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านทางด้านการเงิน ท่านที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะได้กำไรหรือว่าจะได้ผลประกอบการที่ดีนะคะ จะมียอดขายที่มากสร้างผลกำไรสร้างเม็ดเงินให้กับท่านได้เป็นอย่างดี ท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์ หรือที่เกี่ยวกับการติดต่อต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็ถือว่าจะสร้างผลกำไรผลประกอบการหรือ เม็ดเงินเข้ามาให้ท่านได้เป็นอย่างดี ท่านจะมี ความเจริญก้าวหน้าในการทำงาน แล้วก็สร้างเงินสร้างผลกำไรให้กับท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านที่คิดจะ ทำเรื่องขอการอนุมัติสินเชื่อหรืออนุมัติเงินกู้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ก็ให้ลงมือในการหรือรีบที่จะยื่นขออนุมัติในช่วงนี้ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติได้อย่างง่ายๆอย่างสบายๆนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ แต่ก็มีข้อที่ควรระวังก็คือว่าในช่วงนี้การเงินของท่านจะเป็นลักษณะที่ได้มาแล้วต้องจ่ายออกไปนะคะ อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะ หรือบางทีคิดอยากจะเก็บเงิน พอได้เงินมาคิดหวังอยากจะเก็บเงิน แต่มันก็จะอาจจะมี เหตุการณ์หรืออาจจะมีคนเข้ามาในลักษณะที่จะต้องให้ท่านไปช่วยเหลือหรือไป support เขา หรืออาจจะต้องถูก ใช้เงินออกไปโดยที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ท่านมีรายจ่ายเข้ามาเยอะ ทั้ง อาจจะเป็นรายจ่ายที่ท่านมีอยู่เดิมแล้ว เป็น รายจ่ายประจำนะคะ แล้วก็รวมทั้งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่คาดคิดเข้ามานะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ ให้ท่านระวังในเรื่องของการที่ให้ใครยืมเงินไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนด้วยนะคะ ในช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงินไว้ให้ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ให้ท่านระมัดระวัง แล้วก็ดูแลจัดสรร วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไว้ให้ดีนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วยังไงก็ตามในช่วงนี้ยังถือว่าการเงินของท่านจะยังเป็นไปได้ดี การเงินของท่านจะมีความคล่องตัวจะยังหมุนเงินได้ดีนะคะ เงินจะไม่ขาดมือ เพราะว่าถึงแม้ว่าถึงช่วงหนึ่งที่ท่านอาจจะรู้สึกว่าเงินจะหมดจะหมดก็จะมีเงินเข้ามาเติมนะคะ มันจะมีจังหวะเป็นแบบนี้ จะทำให้ ท่านสามารถหาเงินได้ทันกับรายจ่ายที่มีเข้ามานะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามยังถือว่ายังเป็นช่วงที่ท่านจะสามารถบริหารจัดการในเรื่องของรายรับรายจ่ายของท่านได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าท่านอาจจะยังเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ต่อไปมาดูทางด้านความรักนะคะ ความรัก ในช่วงของ 3 เดือนแรกของปี 2566 นี้สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าความรักของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะมีคนอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับท่าน จะมีคนอยากเข้ามาพูดคุยกับท่านในช่วงนี้ ซึ่งก็ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใน ที่ทำงานเดียวกัน หรือเป็นคนในทีมงานเดียวกัน หรือเป็นคนที่ เคยร่วมงานกันมานะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกดี มีฐานะดี จะเข้ามาอยากสานสัมพันธ์กับท่าน ในช่วงนี้ก็ลองศึกษาพิจารณาดูให้ดีๆนะคะ เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ถูกใจ ส่วนท่านที่ มีคู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ การใช้อารมณ์และคำพูดนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของท่านอาจจะมีงานเข้ามาเยอะ มีงานเข้ามามาก หรืออาจจะทำให้ท่านกับคู่ของท่านเนี่ยมีเวลาให้กันน้อยลง หรืออาจจะ มีระยะห่างกันในช่วงนี้เนื่องจากติดภารกิจหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ในช่วงนี้หากมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็พยายามหาเวลาเคลียร์กันนะคะ ค่อยๆคุยกัน หาเหตุผล ที่ดีๆให้กันนะคะ แล้วก็หาเวลามาดูแลเอาใจใส่กันแล้วก็หาเวลาไปท่องเที่ยวหรือสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นร่วมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย ทำธุรกิจการค้าขอให้เฮงๆปังๆ มีลูกค้าเข้ามาเยอะ มีผลกำไรที่ดี มีผลกำไรงามนะคะ ก็ขอ ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ